สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ไอ ดี ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ เดี๋ยวผมขอยิงตรงกลางนี่แป๊บนึงปึ๊ชยิงเพื่อปึ๊ดอืมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะผมวันนี้มีเพื่อนๆขอเทพยอนเข้ามานะครับแบบขอแบบสาระเลยนะครับผมซึ่งเมื่อกี้ที่ผมยิงไปนี่โกที่รับจากอัลเคมีนะครับมันจะได้ สิบหก บาท ซึ่งอ่าตอนเริ่มเกมให้เพื่อนๆยิงตรงกลางไปเลยนะมันน่าจะโดน mage หรือว่าจะโดนใครสักคนนะครับผมประมาณนี้เราได้ สิบหก บาทแบบชิวๆเลย หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากยิงขี้เกียจก็มายิงในเลนนี่ก็ได้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เป็นริกเตอร์ support นะครับผมก็จะเล่นค่อนข้างที่จะ safe นะนี่เป็นแกล็กด้วยนะครับ เวลาที่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเจอแกล็กบ่อยนี่เดินอยู่ข้างหลังป้อมเลยนะครับ พยายามจินตนาการว่าโซ่เขาถึงประมาณไหนถ้าเขายืนพุ่มหน้าซ้ายของเรานะครับก็ยืนประมาณนี้เลยนี่ก็เช็คอ้าวโอ้โดยิงโดนคนแตกใส่นก เอออันนี้เป็นสามารถทำได้เหมือนกันแต่ก่อนมันยิงพวกบูบัฟได้โคตรลอก เดี๋ยวนี้ยิงไม่ได้แล้ว พยายามใช้เคลียร์ creep ไปก่อนสี่นาทีฮะ safe ให้สุดเลย safe ให้สุดๆไปเลยฮะ ครับ แม้ว่าเพื่อนจะตายหรือว่าทำอะไรนะครับ เราอย่าเพิ่งไปเสี่ยงต้นเกมเราเบามาก ส่วนพลังแฝงวันนี้ผมก็เอาพลังแฝงรวยมานะครับเอ่อยอนผมคิดว่าทำยังไงให้ได้ทำยังไงก็ได้นะไม่ถึง late game ไวที่สุดก็เลยพลังแฝงนี้น่าจะเป็นใส่กันทุกคนเนาะเออ late game มันลูดทีเดียวโหครึ่งหลอดอยู่แล้ว เกินครึ่งหลอดก็มีนะ safe เลยครับ ยิงห่างๆแบบโอ้โหเกือบโดน ยิงห่างๆแบบห่วงๆไว้ฮะต้นเกม ยังไม่มีดึงใช่ไหมต้นกัดโดนด้วยแต่ต้นเกมมันเบาไปหน่อย ยิงห่างๆแบบห่วงๆแบบห่วงๆเอาแค่นี้พอฮะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นต้นเกมอย่าไปคิดมากเลยครับเราได้เคลฟเซนติสลิกสติงมาแล้วเดี๋ยวน่าจะเก่งขึ้นละ เคฟเฟนติทารอนอะไรเงี้ยเป็นตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเนาะ เดินกับ mage ฮะ อ่าปึ๊บ นี่เอา assist ไปก่อนเลยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ kill เอา assist ไปก่อนนะต้นเกม กลับ ยืนไกลๆไว้ครับ อ่ะมากรเลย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  มาคือเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็ตามที่อ่ะ skin นี้น่าจะเป็นพี่แจ๊ดนะ แจ๊ดสปุกนิกภาคนะครับผม รอพี่เกิด ระเบิดทั้งทีม พยายามยิงอยู่ระเบิดทั้งทีมเออ
Defeated an enemy. An enemy has been defeated.
รอพี่เกิดระเบิดทั้งทีม อ่าถ้าเคลียร์ creep นะครับผมให้เพื่อนๆกดปุ่มกลางนะครับอย่าไปกดปุ่ม creep ตัวเล็กเนาะเพราะว่ามันอาจจะตีแค่แบบตัวเดียวรูดตัวเดียวนะครับถ้าเราตีลงหมัดใหญ่อะมันจะรูดทั้งหมดสามตัวเลยนะแต่ว่าต้องยืนดีๆนะให้เป็นแนวตรงยิงสาม creep พร้อมกันมันจะเคลียร์ไวกว่านะครับ ใช้ได้กับทุกตัวเลยนะแบบว่าพวกที่อยากเคลียร์ creep ไวใช้ปุ่มกลางตีเอานะครับ ปุ่มเคลียร์ creep เล็กมันจะ ตีมั่วๆหน่อยเอออันนี้ trick เล็กๆน้อยๆเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ เขาอยู่ซ้ายเราก็ยืนแบบ ห่างๆไว้ ห่างมากที่สุดแบบสุดระยะนะครับเอาแบบสุดระยะ สุดระยะเข้าไว้ สุดระยะเข้าไว้ หาพื้นที่ยิงครับหาพื้นที่ยิง ตรงนี้ โอเคร่วงหมด แล้วก็สามารถเก็บ stack ลมอย่างนี้เพื่อยิงป้อมปุ๊บได้นะครับผม หรือว่ายิงคนอย่างนี้ตึ๊ด แม่นตั้งแต่เกิด นกเหยี่ยวมีฮอก ตายเหยี่ยวมีฮอก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคฮะต้นเกมเรามาได้สวยเรียกได้ว่า ได้ป้อมดีเลยอะ ไม่ห้าวมากไม่ห้าวเกมนี้ผมจะไม่ห้าวมากนะครับเอาแบบสาระเลยแต่ถ้ามีโอกาสที่ผม flicker ได้นะ ผมก็จะ flick ไปนะครับ นี่บอกเพื่อนไปก่อนว่าสลับ รีบโอ้โหผมว่า ผมว่าโอ้โหเพื่อนโดนว่ะเพื่อน เพื่อน แม่งเอ้ย ได้แค่นี้จริงว่ะ ตอนแรกผมคิดว่าจะมาเอาคลิปกลางนะครับโอ้โหได้ป้อมกลางด้วย
เลนมังกรของเรา
เป็นเรื่องที่ดีสำหรับ แม่งจะนำไปปะวะ ปกติยอนแม่งจะโดนแบบโดนยำ แต่เมื่อกี้ผมเล่นเล่นมาเกมหนึ่งแล้วนะ เกมนำเกินไปกลัวเพื่อนไม่ชอบผมก็เลยไม่เล่นใหม่ ลำบากไป <laughs> มีไกลไว้ครับ กดป้อมเก็บป้อมไปก่อนเลยเก็บป้อมไปก่อนนะครับถ้าเป็นลิกเตอร์โรมมิ่งเนี่ย ให้เพื่อนเข้าบู๊ไปก่อนเลยเราค่อยเปิดจังหวะสองแทน ก็ยิงส่งไปเผื่อโดน เรายังไม่ยิงอะมานาผมจะหมดขี้เกียจกลับบ้านด้วย เสียคลิปตรงนี้ฮะ แล้วไปเติมเพื่อน ยิงส่งไป ยิงเฉียดไปเฉียดมา ตอนนี้ผมต้องรีบไปเติมเพื่อนให้เร็วที่สุดนะครับผมเพิ่งเคลียร์คลิปล่างเสร็จ น่าจะได้หมีอ่ะน่าจะได้หมีตัวหนึ่ง ใส่ให้หมดใส่ให้หมด ใส่ให้หมดต้นเกม โอเค ทีมเราแม่งโหดทุกเลนเลยว่ะ หกนาทีได้ ป้อมแรกกันหมดเลยนะทุกเลน ตอนนี้เหรอ ออกทารอนก่อนนะครับ ออกทารอนก่อน เอาให้เราได้ดูดเลือดด้วย แล้วก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะครับ นี่เริ่มแรงนะ เห็นว่าเริ่มตีคลิปได้นะฮะ เริ่มแรงแล้วนะครับ นี่เพื่อนรอดักเราเล่นพร้อมเพื่อน ยิงไกลๆไว้ สุดระยะ เอาแบบสุดระยะ สุดระยะ อื้อหือแต่ก็ยัง อือก็ มาว่ะ กูกูไม่ได้ใช้เลยยังไงก็ตายอยู่แล้ว เหมือนเดิมอะ ปึ๊บ โอ้โห อย่างโดน โดนศพเพื่อน เมื่อกี้ผมตายไปเพื่อนอาจจะงงว่ามึงฟิกเข้าไปเพื่ออะไร ผมก็ยังงงตัวเองอยู่ อันนั้นนะผมงงตัวเองอยู่ อันนั้นผมพลาดเองนะ <laughs> แม่งแบบ ติด fighter flick ขึ้นหน้าสู้อย่างเดียวเลย ก็ได้เท่านี้ว่ะเพื่อน อยากได้อีกนะ แต่พอแล้ว ผมเดินไปดักกับลิกเตอร์ไม่ทันเลยครับ จริงๆผมก็อยากดักลิกเตอร์แหละ เออแต่ดักไม่ทันก็เลยยิงกับ mage ไปแทนนะ ถ้าเราเดินไปพอดีพอดีอะไรเงี้ยอาจจะโดนเปิดได้นะ โดนแก๊กดึงแล้วโดนสองสามตัวลุมทันทีนะครับ ไอ้แพนด้านี่พลาดไม่ได้เลยนะ พวกตัวล้วงเร็วๆแพนด้า อ่า ตอนนี้วูคองด้วยน่ากลัวนะครับ เรามีโรมมิ่งเรายิงกับโรมมิ่งเลยฮะ โรมมิ่งเรากลับเราไม่ต้องสนใจฮะ หนีทั้งชีวิตเลย ยืนหลังๆไว้เลยฮะ เรามีแค่ flicker อย่างเดียวพอจะหนีได้ แรงไม่พอว่ะ บัฟไม่ตาย ยืนหลังไว้เลยฮะ เพื่อนจะเข้าไปสุดอะไรเงี้ย ปล่อยให้เขาเข้าไปก่อนนะครับ นี่กูบอกแล้ว มันต้องมีตัวล้วงกูนี่
ป้อมเลน Dark ของเรา
นี่ขนาดผมปล่อยให้เขาเข้าสุดก่อนนะ แม่ก็ยังดักผมอีก
Your team has destroyed a tower.
ฟืบยิงไป ตอนนี้ผมจะบิวเป็นสลิกสติงต่อนะครับ แค่สาม item ชิ้นนี้ก็แรงพอสมควรแล้ว แต่ยังแรงไม่มากนะครับ
Enemy has been defeated. Double
ปล่อยให้เขาบวกกันไป แบบสาระผมแบบจริงจังผมเล่นป้อมนะครับ เล่นป้อมมากกว่าเล่นคนแน่นอน <laughs> ตัวสตัน ไปฮะ เราพยายามเปิดดูว่าฮีโร่ตัวไหนยังอยู่บ้าง เป็นลิงอะไรเงี้ย ผมก็จะรีบถอยเลย ไม่อยู่หน้าป้อมนะครับ อยู่ไปก็ตายฟรี แต่ถ้าเห็นแล้วว่าเขาโผล่บนสองตัวอะไรเงี้ย สอยเลยฮะ สอยเลยฮะ ไม่ตาย เล็งป้อมไว้ก่อน เกมจบที่ป้อมฮะ ไป ตายหมดนี่ผมไม่สนใจนะว่าพงจะเพื่อนอะไรอ่ะจะเข้าไปได้ได้คงได้คิวผมไม่สนใจนะ ผมเล่นให้ safe ที่สุดต้นเกมนะครับ พอ late game ปุ๊บแรงเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้มันยังแรงไม่มากไง เวทหมดนะ รีบกลับครับ เลนกลางมาสามตัว แน่นอนนะฮะเพราะเขาจะเอาเลนกลางอยู่แล้ว อ่ายิงส่งมาปุ๊บ
ป้อมเลนกลางของเรา
อือหือมีโยกหลบหน้าจอกันนิดนึง
โจมตี คาเฟนี่
ยิงไกลๆเอาแบบสุดระยะนะครับเพื่อนๆใช้ skill แล้วแบบสุดระยะ สุดระยะอะไรยิงอย่างนี้เลย ยิงเอาโอ้ยไม่ดึงโดน ถอยมาก่อนหาระยะยิง
Has been defeated.
เฮ้ยลิง พอแล้ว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  กลัวฮะ เหลือแพนด้าตัวนึงยังไม่โผล่มาไม่รู้อยู่ไหน ปื๊ด ขอบฟ้า ขอบคุณครับ นี่ไง กูตายหลินปิง ไม่เงยอยู่นี่ไงหลินปิง นะครับมากันต่อนะครับเกิดเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็จะบิวเป็น R ไอ The Morning Star เต็มเลยนะครับผม ยิงไปหวังเอาแอสซิสก็พอนะถ้ายิงโดนนะครับ
Enemy ultimate.
เล็งไม่ยากเล็งไอ้ที่เล็งยากกว่ามันจะเป็นตัวที่ลาวิวนะครับยอนสอนมันจะเร็วกว่าเยอะนะครับก็เลยเล่นง่ายกว่ายิงง่ายกว่านะอันนี้เรายิงได้นะ ค่อนข้างมี damage แล้วนะครับ ยิงให้เพื่อนก็ได้ ผมต้องรีบเอาอ่ะมันจะมาแล้ว เหมือนมันจะมีตัวมาแล้วไปแล้วจ้า โอเคครับตอนนี้ผมกล้าบวกแล้วกล้าเล่นแล้วมี flicker มีอะไรพร้อมนะครับผมรอให้เพื่อนหาข้อมูลข้อมูลก่อนว่าตัวนู้นตัวนี้อยู่ตรงไหนแพนด้าอยู่ซ้ายอ่ะนี่วูคองอยู่ขวานะครับแม่งกูมาเช็ค เกือบโดนแล้วเกือบ เกือบตัวแตกอยู่ไกลไว้ขวามี ขวามีตัวหนึ่งตัวล้วง
You have defeated an enemy.
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บลิง อืมจะรอดเหรอ จะรอดเหรอเพื่อนลิง ว่า ขอแม่นจะว่าแบบ เวลาที่มันใช่ ใช้ skill สองผลักเพื่อนๆไม่ต้องกลัว อย่าไปรนครับ skill สองเวลาที่ศัตรูอยู่ใกล้ๆนะครับอย่าไปลนนะให้เรา เวลาเรามี skill สองอะผลักได้นะครับ พวก assassin อะโดนสองปุ๊บเราลูดทีเดียวแพ้ได้เลยนะผมเป็นบ่อยนะโดนยอนทำอย่างเงี้ย late game ไม่รูดทีเดียวผมตายเลย <laughs> อันนี้ก็ออกเป็น เกาะเขาเรียกว่าเกาะเกิดไปก่อนนะครับ ไม่ต้องเลยแล้วกูอะน่าอยู่บ้านนะ ประมาณนี้ประมาณนี้
Your team has destroyed
กี้ผมก็รู้แล้วแหละว่าแพนด้าแม่งต้องมาแน่ผมเตรียมใจ skill สองไว้แล้ว ทันล้วงโดนกูเรียบร้อยฮะ เก็บเงินไป ยิงไกลๆสุดระยะผมบอกเลยสุดระยะครับ แล้วยืนนิ่งๆแป๊บหนึ่ง สุดระยะแล้วแบบยืนนิ่งๆนิดนึงนะฮะ
An enemy has been defeated.
มา มาอีกแล้วเหรอ จบจบจบ ไม่รู้ว่าจะได้สาระหรือเปล่าว่าผมเล่น safe มากนะครับเล่น safe มากให้เพื่อนหาข้อมูลให้ เดินค่อนข้างที่จะตายไปสองตัวก็ห้าวอยู่นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันสำหรับยอนนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนเล่นกันไปเลยเพื่อนอยาก show off เพื่อนอยากทำอะไรครับผมให้หมดเลยผมเน้นป้อม เล่น safe เน้นไม่ตายเจอกัน late game นะครับยอนเทพมากนะครับใน late game ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืม นี่กู damage เยอะกว่าเลน สามเปอร์เซ็นต์ <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับอย่างว่าบอกแล้วผมสวยแต่ป้อมนะครับ